อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
เปิด 4 สถิติโรนัลโดเทียบกับเลโอเนล เมสซี่ หลังยิงทุกลีกเกิน 500 ประตู เหนือกว่ากันคนละด้าน เปิดสถิติการทำประตูในลีกของคริสเตียโน โรนัลโด ยอดดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสวัย 38 ปี หลังเหมาคนเดียว 4 ประตู ในเกมลีกสูงสุดซาอุดิอาระเบีย ซึ่งอัลนาเซอร์บุกไปชนะอัลเวด้า 4-0 ช่วยทีมเก็บเพิ่มเป็น 37 คะแนนจาก 16 นัด เท่ากับอัลชาบับที่ลงเตะ 17 เกม แต่ประตูได้เสียดีกว่า ทำให้รั้งจ่าฝูงต่อไป โรนัลโดยิงรวมกันแล้ว 503 ประตูจากการลงเล่น 5 ลีกตลอดอาชีพการค้าแข้ง ประกอบไปด้วยสปอร์ติ้งลิสบอน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เรอัลมาดริด ยูเวนตุส และอัลนาเซอร์ เมื่อเปรียบเทียบกับสถิติการทำประตูในลีกของเลโอเนล เมสซี่ ยอดดาวยิงทีมชาติอาร์เจนตินาที่เคยเล่นเพียง 2 ลีกให้กับบาร์เซโลนาและปารีสแซงต์แชร์แมงจะออกมาดังนี้ คริสเตียโน โรนัลโด 654 นัด ซัดไป 503 ประตู 144 แอสซิสต์ ยิง 1 ประตูในทุกๆ 104 นาที 81 นาที กับการมีส่วนร่วม 1 ประตู ส่วนเลโอเนล เมสซี่ 564 นัด ทำไป 490 ประตูกับอีก 216 แอสซิสต์ ยิง 1 ประตูทุกๆ 94 นาที 65 นาทีกับการมีส่วนร่วม 1 ประตู เลอกิฟสื่อฝรั่งเศสระบุ เลโอเนล เมสซี่ได้รับบาดเจ็บที่เอ็นหัวเข่า จนทำให้มีโอกาสที่จะพลาดช่วยปารีสในเกมเจอกับบาเยิร์นวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งนั่นอาจจะทำให้แนวรุกของแปแชร์น่ากลัวน้อยลง เพราะเดิมทีเอ็มบัปเป้ก็หมดสิทธิ์ลงเล่นนัดดังกล่าวไปก่อนแล้ว เลโอเนล เมสซี่กองหน้าจากปารีสแซงต์แชร์แมง มหาเศรษฐีเวทีลีกเอิงฝรั่งเศส มีอาการบาดเจ็บบริเวณเอ็นหลังหัวเข่า จนทำให้อาจจะอดช่วยทีมในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรก ที่ต้นสังกัดมีคิวเปิดรังปาร์คเดอแปรงเจอกับบาเยิร์นมิวนิกในวันอังคารที่ 14 กุมภาพันธ์นี้ ตามรายงานจากเลกิปสื่อดังฝรั่งเศส เมสซี่ได้รับบาดเจ็บบริเวณดังกล่าว จากเกมเฟรนช์คัพรอบ 16 ทีมสุดท้าย นัดที่ปารีสแพ้กับมาร์เซย์ 1-2 เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยที่จริงวันนั้นดาวเตะอาร์เจนตินได้อยู่ในสนามจนจบเกม แต่เป็นที่เชื่อกันว่าแพทย์มาตรวจพบอาการเดี้ยงของเขาหลังจากนั้น หากเมสซี่กลับมาไม่ทันนัดดังกล่าว มันถือเป็นข่าวร้ายอย่างมากของแปแชร์ เพราะเดิมทีเอ็มบัปเป้ก็มีการบาดเจ็บต้นขา จนจะพลาดเกมกับบาเยิร์นในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้อยู่แล้ว สุดประทับใจ เมสซี่บริจาค 126 ล้านบาท ช่วยแผ่นดินไหวตุรกีและซีเรีย เลโอเนล เมสซี่ กัปตันทีมชาติอาร์เจนตินา ชุดแชมป์ฟุตบอลโลกฟีฟ่า 2022 ได้บริจาคเงิน 126 ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมต่อตุรกีและซีเรีย ในเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งร้ายแรงที่เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แผ่นดินไหวครั้งนี้เกิดขึ้นในรอยต่อ 2 ประเทศเมื่อช่วงตี 4ด้วยความรุนแรง 7.8 ริกเตอร์ ลึกลงไปจากผิวโลก 24.1 กิโลเมตร ขณะนี้มีความเสียหายรุนแรงมาก เบื้องต้นพบผู้เสียชีวิต 11,224 คน ในเขตตุรกี 8,754 คน ในซีเรีย 2,470 คน และมีคนที่รับผลกระทบอีกนับล้าน ที่ไม่มีที่อยู่อาศัย ขาดแคลนอาหาร และพลังงานในอากาศที่หนาวเหน็บ และคาดว่าจะพบผู้เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นตามลำดับ อย่างน้อยอาจจะครึ่งแสนคน เมสซี่ได้ขอให้มูลนิธิของครอบครัวตัวเอง ซึ่งดูแลสุขภาพและการศึกษาของเด็กทั่วโลกอยู่แล้ว โดยที่ผ่านมาได้ทำงานร่วมกับองค์การยูนิเซฟ เขาได้ส่งความช่วยเหลือคิดเป็นมูลค่า 3.5 ล้านยูโร หรือ 126 ล้านบาท ไปยัง2ประเทศดังกล่าวในทันที นับเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่ชัดเจนที่แฟนบอลทั่วโลกได้ตระหนักมาโดยตลอดว่าเมสซี่ นอกจากจะเป็นนักฟุตบอลอัจฉริยะที่มีความสามารถแล้ว ยังมีอุปนิสัยใจคอในสนามที่ดีมาก เป็นตัวอย่างของเด็กเยาวชน ตลอดจนแฟนบอลนอกสนามด้วย เมื่อเปรียบเทียบกับนักฟุตบอลชื่อดังอีกหลายคนที่มักจะเก่งแต่นิสัยไม่ดีนัก เมสซี่จึงเป็นไอดอลของคนยุคใหม่โดยเฉพาะแฟนฟุตบอล ครั้งนี้เขาได้ตอกย้ำบทบาทความเป็นคนมีน้ำใจงาม โดยการบริจาคคนเดียวถึง 126 ล้านบาทอีกครั้งหนึ่ง